ตัวนี้เป็นสามล้อเหมือนเดิมนะคะ
อ๋อสามล้อเหมือนเดิมแต่เราเสริม
สามล้อ แต่อะไร แต่ตัวนี้เรา
เออ
ใส่หลังคาเฉยๆค่ะ
อ๋อก็คือ
เป็นสามล้อรุ่นที่เราเคยขาย
สามล้อรุ่นที่เราเคยขายปกติอะเนาะ
ที่เรารีวิวไปก่อนนั่นเดี๋ยวเอาสว่างสว่างนะคะแต่ตรงนี้สว่างเลย
ครับผม ครับอันนี้นะครับ
ตรงนี้สว่างนิดนึงเนาะ
อ๋อเนี่ยให้เห็นเลยนะครับเนี่ย
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวผมถ่ายไกลนิดนึงนะครับนี่มีหลังคานะครับคือ
ใช่ ค่ะ ตัวนี้ก็คือ
อ่า
รุ่นที่เราขายกันก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับ
15,900 16,900อะไรพวกนี้ค่ะ
อืมครับผม
รุ่นที่เป็นสามล้อบอดสไลด์ตอนนี้ถ้าลูกค้าจะถามหา
<coughs>
15,900 มันไม่มีแล้วนะคะ ราคามันขึ้นมานะคะ
อืม ครับผม
ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้าว่าราคา
เคยรีวิวไปก่อน
15,900 ตอนนี้เป็นราคา 16,500 นะคะ
โอ้ครับผม คือแล้วตัวนี้เสริมหลังคาขึ้นละ
16,500 ยังไม่รวมหลังคาค่ะยังไม่รวมหลังคาเนาะ
อ๋อหลังคาเรา ก็เพิ่มไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะราคานี่ปกติ 2,900 นะคะเราขายลูกค้าแค่
อืม
2,500 ค่ะ
อืมครับผม
2,500 เนี่ยบวกเข้าไป
อันนี้
2,500
อันนี้ก็สามารถกันแดดกันฝนได้ระดับหนึ่งนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เนี่ย ราคาเบ็ดเสร็จคันนี้ก็จะอยู่ 19,000 บาทค่ะรวมหลังคาแล้ว
เออ เอออ๋อ เออ
19,000 บาทรวมหลังคาแล้วนะคะ
ราคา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 ถือว่าจับต้องได้เจ๊จับต้องได้นะ
ใช่ราคาไม่แรงนุชขายถูกให้อยู่แล้วเนาะเพราะว่า
อืมนะครับนะครับ
เอาง่ายๆยี่ห้ออื่นก็ขายกันรวมหลังคาอยู่ 22,000 นะคะ
อ๋อมีตัวอันนี้เลยเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่ มีปัดน้ำฝนค่ะนี่ปัดน้ำฝนนะคะ
มีตัว <laughs> มีตัวยก <laughs> อ๋อ
มีปัดน้ำฝนด้วยค่ะอย่างน้อยก็กันแดดได้นะคะ
สำหรับ <laughs> กันแดดกันฝนได้ระดับหนึ่งนะครับผมครับผม
ใช่กันฝนไม่หนักค่ะกันฝนไม่หนักอีกอย่างนึง
อืมนะครับ
ตัวรถเองเนี่ยรถไฟฟ้ามันไม่ถูกกับน้ำเนาะลูกค้าบางคนก็อยากจะมีหลังคาให้เขานิดนึงเพื่อที่อะไร
นะครับ อ๋อ เออ
เพื่อที่ว่าจะได้ ไม่ถูกน้ำค่ะ
ครับผม
เนี่ยค่ะตัวนี้เขาขายกันรวมหลังคาแล้วก็ประมาณ 22,000 เนาะแต่นุชขายให้ 19,000 บาทรวมหลังคานะคะยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ
ครับผมรวม นะครับรวมหลังคานะครับอันนี้
อันนี้เป็นหลังคาเสริมค่ะลูกค้าที่เคยซื้อรถไปแล้วอยากจะซื้อหลังคาก็ซื้อได้นะคะ
ครับผม อ๋อก็คือแยกหลังคาก็มีขายใช่ไหมเจ๊
ใช่แยกขายค่ะราคาก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน 3,000 บาทค่ะอยู่ 2,000 กว่าบาทไม่เกิน 3,000 นะคะราคายังไม่รวมส่ง
อ๋อ อ๋อครับผมครับ ครับ อันนี้ก็คือเหมือนเราเอาหลังคามาประกอบใส่ตรงนี้นะครับนะ
ค่าส่ง ค่ะถ้ายังไงแล้วก็ถ้ารวมส่งก็อยู่
นะครับ
2,900ค่ะรวมหลังคาแล้ว
ครับผม แล้วอันนี้คือ
หลังคาราคารวมส่ง 2,900
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเหรอเจ๊
อันนี้ใหญ่เลยค่ะใหญ่ขึ้นมาเลยคล้ายๆรถกอล์ฟเลยค่ะ
อันนี้เหมือนรถตามสนามกอล์ฟเลยนะเนี่ยนะ
ใช่ค่ะนี่คล้ายๆรถกอล์ฟ
โอ้โหนี่
คล้ายรถกอล์ฟเลย
แต่รุ่นนี้มาใหม่ใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะมาใหม่เดี๋ยวยังไม่ได้แกะเลยค่ะ
นี่โอ้ โห
แกะให้ดูเลย
ยังไม่ต้องแกะก็ได้มั้งเจ๊
พอดีไปแกะเพื่อที่จะจริงๆแล้วจริงๆแกะเพื่อที่ว่าจะ
<laughs> จะได้เป็นของใหม่ <laughs> โชว์สีใช่ไหม
ไอ้นี้ค่ะ จะแปลงเป็นกระบะให้ดูค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้สามารถแปลงเป็นกระบะได้
อ๋อตัวนี้แปลงเป็นกระบะได้นะครับ
ใช่ค่ะด้านหลังแปลงเป็นกระบะ
เนี่ยนะครับคันใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าด้วยนะ นี่นะเนี่ย ดู
นี่ค่ะ
ดูดิครับ
มัน เป็นแบบนี้เลย ค่ะ
อ๋อเนี่ยอ๋อนี่
นี่ค่ะ หนูจะแปลงเป็นกระบะให้ดู
อ๋อนี่คือด้านหลังก็สามารถ
ใช่ค่ะ
ง้างเบาะตรงนี้ออกนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะแปลงเป็นกระบะได้
เป็นกระบะสำหรับขนของเล็กๆน้อยๆได้ประมาณหนึ่งนะครับนี่นะครับ
ใช่ค่ะนี่ค่ะนี่เลยแปลงเป็นกระบะได้นะคะเป็นสามล้อสองตอน
ครับผม
แปลงเป็นกระบะได้แบบมีหลังคาค่ะ
มีหลังคาให้เรียบร้อยนะครับมีกระจกให้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้รู้สึกที่ปัดน้ำฝนจะไฮเทคขึ้นมานิดนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อันนี้ก็คืออย่างน้อยก็จะมีสวิตช์
โอ้ โอ้
ให้นะคะ
โอ้อันนี้อย่างเท่เลยเจ๊
นี่สวยค่ะสวยค่ะลูกค้า นี่ค่ะ
นี่ครับ
นี่ก็จะมี หน้าจอ LED นะคะแล้วก็มีไฟหน้า
ครับ ครับ ครับผม
มี ไฟเลี้ยวค่ะมีแตรดังมากเลยนะคะ
ครับ แต่ดังมากเลย
มีไฟสูงไฟต่ำค่ะ
นี่นะครับ ไฟสูงไฟต่ำด้วยนี่ด้านหน้านะครับ
ไฟสูงไฟต่ำนะคะ แล้วก็มีนี่ ถอยหลังเหมือนกันเหมือน
ครับผม
ทั่วๆไปนะคะแล้วก็มีกระจกมองหลังค่ะ นี่
อ๋อมีกระจ
กระจกมองหลังแบบนี้
กมองหลังได้ด้วยนะครับ
อย่างนี้
นะครับ นะครับอันนี้ต้องปรับนิดนึง
เป็นสามล้อใหญ่เลย
สามล้อใหญ่เลยนะครับตัวนี้
ใช่ค่ะราคา30,000 กว่าค่ะลูกค้า
30,000 กว่านะครับตัวนี้นะครับ30,000 กว่า
30,000 กว่า
นะครับ
นี่
นี่นะครับถอยหลัง <laughs> มีที่ปัดน้ำฝนด้วยนะครับ
ที่ปัดน้ำฝนค่ะ ที่ปัดน้ำฝนค่ะ
<laughs> โอ้เข้าท่าเข้าท่าหลังคาแข็งแรงนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้หลังคาแข็งแรงสวยค่ะสวย
หลังคาแบบ เป็นอันนี้เลยนะครับ
ค่ะ รุ่นนี้อยู่ที่30,000 กว่านะคะ 30,000กว่า
30,000 กว่านะครับตัวนี้ โอ้โหวันนี้มาคุ้มเจ้วันนี้มาคุ้ม
ถ้าถามหาก็บอกว่ารุ่น S7 ก็ได้ค่ะ
<laughs> ครับผม
S สิงคโปร์ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้มันทันสมัยมันเปิดกล้องเปิดอะไรได้มันน่าลูกค้าน่าจะสามารถเห็นได้เนาะ
S7 ใช่ค่ะ
ครับผมอันนี้จะง่ายหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
คือถ้าสงสัยยังไงก็ติดต่อเจนุชนะครับตามเบอร์โทรนะครับวันนี้มาใหม่เยอะมาก
ใช่ค่ะ
ยังเหลือตัวไหนบ้างเจ๊
ถ้าสามล้อก็เรียงจากตอนนี้
สามล้อก็จะประมาณนี้เนาะ
วันนี้เรามีสามล้อแปลกๆนำเสนอก่อนเนาะ
ครับผม
ส่วนสามล้อรุ่น basic ของเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะ basic ก็ยังมีอยู่นะคะ
ครับผมเดี๋ยวผมถ่ายภาพไว้ก่อนเจ๊โอเค
ล้อ basic ของเรา
สวยสามล้อเบสิกนะครับสามล้อใหญ่
ค่ะ basic ของเราด้านหน้าเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมอยู่ค่ะ
สามล้อใหญ่
สวยมากเลยนะคะ
นี่นะ ผมว่าสวยนะเจ๊ อ๋อเนี่ยเวลาง้างกลับใช่ป่ะ
เดี๋ยวเราค่อยๆดูนะคะลูกค้านี่นะคะ
เนี่ยนะ นี่นะครับ
ที่บอกว่าแปลงเป็นกระบะนุชอยู่ข้างนี้ดีกว่าค่ะนุชอยู่ข้างนี้นะคะ
อ้าวเดี๋ยวเจนุชลองง้าง สิครับ
ง้างสวยมากเลยนี่แล้วก็นี่
นี่นะครับง้างขึ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นเบาะนั่งได้นะครับ
นี้เลยค่ะ โอ้ยแล้วก็ขึ้นไปนั่งเลยนะคะสวยหรูฮะโลพลาเลยค่ะ
แบบ แบบ <laughs> เป็นรถแบบเหมือนนำผู้นำเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะสวยค่ะตัวนี้หรูค่ะเพราะหลังคาเขาดู
ดูหรูดูหลังคาก็ดูสวยนะครับ
แต่ราคาก็หรูนิดนึงหรูขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ
<laughs> ครับผม
30,000 กว่าๆค่ะลูกค้า
ครับผมอันนี้นะครับโอ้
ค่ะ
วันนี้สินค้ามาใหม่เยอะมาก
เดี๋ยวจะไปทางด้านนู้นนะคะ
ครับผม
ค่ะเป็นไปที่สามล้อรุ่นปกติก่อน
ครับผม
เขาเรียกสามล้อรุ่นขายดีค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปรุ่นสามล้อขายดีเราจะทบทวนให้นิดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวสามล้อนะครับ สามล้อรุ่นขายดีนะครับอันนี้
ค่ะเราจะกลับมาที่สามล้อรุ่นขายดีที่
อันนี้คือรุ่นที่เรารีวิวไปแล้วนะครับราขายดีนะครับรุ่นนี้ขายดี
รีวิวไปแล้วค่ะแต่ว่ายังมีอยู่นะคะที่จะบอกนี่คือยังมีอยู่ค่ะก็คือ
ยังมี อ๋อครับผม
16,500 16,500 นะคะก็คือราคาขึ้นมาก็คือซัพพลายเออร์เขาขึ้นมาค่ะ
อ๋อนี่คือสาม จาก จากราคาเท่าไหร่นะเจ๊ อ๋อก็จะขึ้นมาอีกนิดนึง
15,900ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าทางบริษัทซัพพลายเออร์เขาปรับขึ้นมาคันละ600-700
นะครับ ครับ
บาทเนาะทางนุชก็ต้องปรับขึ้นเหมือนกันเพราะว่า
ครับผมครับ ครับผมอัน
ไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาขึ้นมาเราก็ต้องขึ้นนิดนึงนะคะ
<laughs> ครับผม เดี๋ยวนะครับให้
เนี่ยค่ะเป็นรุ่น basic อันนี้15,500ค่ะ
15,500นะครับ
15,500เป็นคันเล็กเบาะสไลด์ไม่ได้ค่ะ
คันเล็ก ครับผมอันนี้
เบาะสไลด์ไม่ได้
แต่อันนี้ได้ใช่ไหมอันนี้ได้
ค่ะแต่ถ้าเบาะสไลด์ได้จะเป็นตัวนี้ค่ะ
ครับผม
เบาะสไลด์ได้แล้วก็อันนี้ก็เบาะสไลด์ได้ค่ะสไลด์ได้นะคะเหมือนเดิม เหมือนเดิมราคาเดิมนะคะตัวนี้ ราคาเดิมค่ะ สไลด์อย่างนี้นะคะแล้วก็
นะครับ อืม
ถามว่าสองรุ่นนี้ต่างกันยังไง สองรุ่นนี้ก็ต่างกันแค่ ข้างหลังเป็นกล่องค่ะกับข้างหลังเป็นตะแกรงค่ะอันนี้ข้างหลังเป็นกล่อง
อ๋อ ข้างหลังเป็นกล่องนะครับ
ค่ะ ข้างหลังเป็นกล่อง
ตัวนั้นข้างหลังเป็นตะแกรงนะครับ
ใช่ค่ะด้านนี้ข้างหลังเป็นตะแกรงค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็คือเป็นไลออนหรือ JNT นะคะบริษัทเดียวกันนะคะ
ครับผม
เนี่ย
นี่นะครับแบรนด์นี้เลยครับ
ตัวนี้เป็น600 วัตต์ที่นุชบอกว่าขี่จะอาจจะคนแก่อาจจะไม่ค่อยชอบอาจจะกระชากอาจจะกระตุกหน่อย
อืม คือความมันจะพุ่งนิดนึง
มันจะไม่ smooth เหมือนกับฟูยูค่ะถ้าฟูยูเขาก็คือเขาจะแพงกว่านิดนึงแต่เวลาขี่ออกตัวเขาจะนิ่ม
อืม อืม แต่ มันจะ smooth แล้วก็จะไม่กระตุกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมนะครับ แต่ถ้าคนชอบความแรงก็น่าจะรุ่นนี้เนาะ <laughs> น่าจะพุ่งดี
ใช่ค่ะถ้าคนชอบแรงๆก็จะตัวนี้
น่าจะออกตัวแบบพุ่งปู๊ดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ถ้าลูกค้า
นะครับ
ขาซิ่งซิ่งหน่อย
<laughs>
ก็จะอาจจะชอบรุ่น ตัว6
แล้วมันมีคำถามว่า ใช้ได้งานได้นานไหมต่อการใช้การชาร์จหนึ่งครั้งอะเจ๊
ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ประมาณ50 กิโลค่ะ
อ๋อครับครับผมครับนะครับ
ประมาณนะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับน้ำหนักด้วยของนุชจะ
คือ บางอย่างคำถามแล้วก็ไม่เจาะใจลูกค้าเท่าไหร่ <laughs> คือบางทีไม่รู้ว่าลูกค้าจะถามตรงไหน
ใช่ค่ะ เอาง่ายๆส่วนใหญ่ลูกค้าถามว่า
เออ
ชาร์จครั้งหนึ่งกี่ชั่วโมง
เออนั่นน่ะใช่เลย
นุชก็จะบอกว่าชาร์จครั้งหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใช้หมดเลยเนี่ยมันชาร์จทีเป็น10 ชั่วโมงนะคะ
แต่คงไม่มีใคร
แต่เราจะไม่ให้ลูกค้าชาร์จนานขนาดนั้นเพราะว่าเดี๋ยวแบตมันจะร้อนและบวมค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
มันจะร้อนแล้วก็จะบวมเราก็เลยจะไม่ให้ลูกค้าชาร์จนานเราจะให้ลูกค้าชาร์จแค่
อืม
ครั้งละ6 ชั่วโมงพอค่ะครั้งละไม่เกิน6
ครับผมครับ
ชั่วโมง
ครับผม
ทางที่ดีชาร์จไม่เกินครั้งละ6 ชั่วโมงแล้วก็ไม่ต้องชาร์จบ่อย
อื
เกินไปถ้าไม่ค่อยได้ใช้
ม อืม
ห้ามชาร์จบ่อยเกินไปและชาร์จแช่เป็นเวลานานคำว่าแช่เป็นเวลานานในที่นี้หมายถึงว่า
อืม ไม่ใช่เสียบคาไว้
ข้ามวันข้ามคืนอย่างเงี้ยผิดเลยนะคะตัวนี้คือแบตมันจะบวมนะคะแล้วก็อายุการใช้นานแทนที่จะปีหนึ่งปีครึ่ง2
อ๋อ อ๋อ อืม
ปี
อืม
กลายเป็นว่าจะได้แค่3 เดือน6 เดือนนะคะ
เออครับผม
ลูกค้าจะมานั่งเสียเงิน 4,000 กว่าบาทเพื่อซื้อแบต3 ล้อเนี่ยเสียดายเงินค่ะ
ครับ แล้วที่แน่ๆคือเราไม่ต้องให้มันหมดเกลี้ยงเลยก็ได้เนาะ
ใช่
อาจจะแบตลดลงเกือบจะหมดก็มารีบชาร์จอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดี
ใช่ค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่นุชเจอเนี่ยปัญหาคือแบตบวม
เออ
แบตบวมมากกว่าที่จะ แบตตายนะคะคำว่าแบตตายคือชาร์จไม่เข้าเนาะ
เออ ครับผม
ถ้าชาร์จไม่เข้าเนี่ยหมายความว่าลูกค้าเนี่ยปล่อยทิ้งหมดเป็นเวลาแบบเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์
อ๋อ
นี่คือปล่อยหมดเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์และ 1 เดือนอันเนี้ยก็คือแบตจะ
คือไม่สนใจจะชาร์จอ๋อ
เขาเรียกว่าแบตมันจะตายหรือแบตมันจะกระตุ้นไม่ขึ้นละ
<laughs> ครับผม
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าอีกกรณีหนึ่งที่เจอบ่อยมากกว่าแบตตายนะคะก็คือแบตบวมค่ะ
ครับ
แบตบวมคืออะไรแบตบวมคือชาร์จต่อเนื่องเป็นเวลานาน
อ๋อ
ชาร์จต่อเนื่องเป็นเวลานานคือชาร์จข้ามวันข้ามคืน
ครับ
อันเนี้ยหนึ่งผิดละ
อืม
สองที่ผิดอีกคือชาร์จบ่อยโดยที่ไม่ค่อยได้ใช้ ชาร์จบ่อยโดยที่ไม่ค่อยได้ใช้เช่นชาร์จทุกวันเลยอันนี้ก็ผิด
อืม ชาร์จ
ชาร์จทุกวันนี้ก็ผิด
ไม่ได้ใช้ใช้ไม่ได้ใช้ก็ชาร์จใช่ไหมอ๋อครับ
อันนี้ก็ผิดค่ะมันจะทำให้แบตบวมเพราะแบตยังไม่เกิดการระบายออกมาเลยนะคะแต่มีการอัดเข้าอย่างเดียวนะคะอันนี้คือวิธีถนอมแบตที่อยากจะบอกไว้นะคะ
อ๋อครับผม อืม ครับผมอันนี้ก็คือ
ส่วนอันนี้เมื่อกี้เรากลับมาที่สามล้อฟูยูกันเหมือนเดิมเนาะ
อันนี้ฟูยูนะครับที่ว่านิ่ม
คือฟูยูตอนนี้ ออกมาเป็นรุ่นใหม่ค่ะก็คือก่อนหน้านี้นุชรีวิวสีน้ำเงินลูกค้าชอบมากของฟูยูค่ะ
อืม อืมครับผม
ก่อนหน้านี้รีวิวสีน้ำเงินลูกค้าชอบมากเลยนะคะ
อืม
ที่เป็นฟูยูข้างหลังเป็นตะแกรงหลังอะค่ะ
อันอ๋อ
แต่ตอนนี้ฟูยูออกมาเป็นรุ่นใหม่ก็คือเป็นรุ่นกล่องค่ะเป็นรุ่นกล่อง
รุ่นกล่องนะครับ
ก็คือเป็นรุ่นกล่องถ้าเป็นรุ่นเก่าก็คือเป็นรุ่นตะแกรงค่ะของฟูยูข้อดีของฟูยูคือ
รุ่นตะแกรงหลังใช่ไหมครับอ๋อ
ขี่นิ่มไม่กระชากค่ะขี่นิ่มไม่กระชากลูกค้าที่สูงอายุจะชอบมากค่ะเพราะว่าอย่างน้อยเขาขี่นิ่มเขาไม่กระชากเขาไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
อ๋อ ครับผม อืม คือมันไม่กระตุกอะเนาะ เนี่ยนะครับสวย
ด้วยกำลังมอเตอร์ของฟูยูตอนนี้500 วัตต์นะคะไม่ใช่600 600ข้อเสียคือ
ครับผม
มันจะกระตุกไปค่ะมันจะกระชากเกินไปคือมอเตอร์ที่ดีเนี่ยไม่ควรจะกระชากหรือกระตุกนะคะก็คือควรจะแบบออกตัวนิ่มๆเพราะอะไรเพราะว่า
อ๋อ ครับผม อืม ครับผม ควรจะ smooth ในการออกตัวนะ
อะไรยกตัวอย่าง600หน้าฟีโน่เนี่ย
ครับผม
หน้าฟีโน่นี่600 วัตต์นะคะแต่ออกตัวไม่เหมือนกับ600ตัวฝั่งนี้นะคะ600
ครับ อ๋อ
วัตต์ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็600 วัตต์เหมือนกัน
600 วัตต์ค่ะ ฝั่งนี้600วัตต์นะคะ
แต่ว่า
แต่ว่าออกตัวจะกระตุก
อ๋อคือ
แต่ถ้าฝั่งนั้นเป็นฟีโน่ราคาสูงขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เป็น600วัตต์เลยก็จริง
600 วัตต์แต่นิ่มแต่นิ่มนิ่มกว่าอ๋อครับผม
แต่ว่าไม่กระตุกใช่ค่ะเป็นนิ่มนิ่ม เพราะฉะนั้น ถามว่าเราก็ต้องอยากได้ออกตัวนิ่มไว้ก่อนถูกไหมคะ
อัน อืม
เพราะว่า
คือบางทีเราก็ต้องแนะนำสำหรับผู้ใช้ด้วยนะว่า
ใช่ค่ะบางทีคนแก่อาจจะตกใจเนาะหรือคนสูงอายุบางทีแกตกใจอะไรเงี้ยแกแม่บ้านบางคน
<laughs> ครับผม เออ
มีลูกค้าบางคนนะคะ ซื้อไปแล้ว แล้วก็บังเอิญซื้อ600ตัวนี้ไปแล้วก็โทรมาปรึกษาบอกว่าคุณนุช
ครับผม
ทำยังไงให้มันเบาๆได้บ้าง เพราะว่าแม่บ้านผมไม่ขี่เลยค่ะมัน
<laughs> คือมันพุ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันตกใจแม่บ้านผมไม่ขี่เลย
เออ เนี่ยอันนี้ต้องตอบโจทย์ตัวนี้นะครับคือตัวนี้นิ่มนะครับนิ่มในการออกตัวนะครับ
ใช่ค่ะ คือข้อดีของเขาก็คือเขาขี่นิ่มนะคะแต่ว่าอาจจะ
ครับผม
ไม่ทันใจสำหรับลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นนิดนึงหรือคนชอบความเร็วความแรงเนี้ย
ที่คนชอบความเร็วนะ
อาจจะไม่ชอบเพราะว่ามัน
<laughs> ครับ
ไม่กระโชกกระชาก
มันไม่ปูดปัดใช่ไหม
มันไม่ปูดปาก
อันนี้มันจะออกตัวนิ่มนะครับผม ก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับ
อ่ะ วิธีการออกตัวนิ่มไม่นิ่มบางทีถ่ายแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ว่าการออกตัวนิ่มกับออกตัวกระชากเนี่ย
อืม
จะไม่เหมือนกัน อย่างเงี้ย
อืมเนี่ยครับ
ออกตัวนะคะ เราออกตัวที่เบอร์3เหมือนกันนะคะ
ออกตัวเบอร์3นะครับ
อย่างเงี้ย
เนี่ยมันจะนิ่มนะครับคือมันจะไม่พุ่งนะ
ใช่ค่ะ
มันจะเหมือนมันไม่กระตุกพุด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 ไปนะ
ใช่ค่ะ ใช่ เนี่ย
ถอยหลังได้นะครับ
แต่ถ้าเราจะมาลองตัว 600ตัวนี้นะคะ เราลองให้ลูกค้าดูเลยว่า
ครับผม อันนี้ตัว600นะครับก็คืออาจจะ สำหรับคนชอบที่มันพุ่งออกตัวแรงนะครับ
ใช่ค่ะ ลองเบอร์3เหมือนกันเลยนะคะ
เนี่ยครับมันจะเหมือนเราจะหงายหลังไปสักหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เหมือนมันจะปูดเลยนะครับอันนี้คือ มันจะไม่ค่อยนิ่มนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือการออกตัวระหว่าง
เพราะว่าเวลาดูทาง YouTube หรือทางที่เราถ่ายอะบางทีแยกไม่ค่อยออก
บางทีมันไม่ออกนะต้องมาลองเองนะครับ
ใช่ค่ะ ลองเองแล้วจะรู้ค่ะ
มันจะเหมือนมันกระโดดกระโดดนะ
ใช่ค่ะ
เออแต่อันนี้ก็คือมันจะเหมือนมันนิ่มนะครับเวลาออกตัวก็คือ
สเปคเขาถามว่าสองคันนี้เหมือนกันกล่องเหมือนกัน
เหมือน เหมือนกันเลยนะครับ
แต่จะต่างกันตรงที่มอเตอร์600กับ 500 ก็คือถ้าลูกค้าชอบปูดปัสก็ต้องตัวนี้
อ๋อ ครับผม ครับผม
ถ้าลูกค้าชอบนิ่มๆก็ต้องตัวนี้ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นสามล้อนะครับ